ดีค่ะสำคัญที่สุดองค์การอนามัยโลกบอกว่าไลฟ์สไตล์นะคะคือใช้ชีวิตทุกวันนี้ให้ healthy ให้แข็งแรงนะคะ อาหารต้องดีสุขภาพต้องดี นอนต้องดีและที่สำคัญ อย่าปล่อยตัวเองจมกับความเครียด หรือเสพข่าวให้มากเกินไปนะคะ เสพให้พอดีแล้วอย่าลืมเอามาปรับปรุงด้วยนะคะ
อะไรไหนได้เจอคุณหมอคุณหมออยู่แผนกเกี่ยวกับความสวยความงามอยู่แล้วเนาะมีเคล็ดลับดูแลตัวเองยังไงคะไม่ให้แก่ไวบ้าง
ค่ะ อ๋อไม่ให้แก่วัยอันนี้สำคัญค่ะเราไม่แก่วัยแล้วเราก็จะไม่เป็นโรคง่ายด้วยเพราะว่าภูมิคุ้มกันดีนะคะอย่างที่คุณหมอเคยบอกหลายๆครั้งไปแล้วค่ะว่าการกินก็สำคัญนะคะกินน้อยแก่ช้ากินมากแก่เร็วนะคะอืมหมายความว่ายังไงจริงๆคือเราก็จะทานอาหารเป็นปกติทุกๆมื้อนะคะแต่มันเราก็จะเคยได้ยินคำว่า fasting คือการงดอาหารในบางช่วงเวลาอันนี้เป็นการจำกัดแคลอรี่เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนส่วนมากเราจะมักใช้ในมื้อเย็นนะคะมื้อเย็นหลังหกโมงเย็นขึ้นไปเรางดจนถึงหกโมงเช้าจะได้สิบสองชั่วโมงละอินซูลินมันจะไม่ค่อยหลั่งละอินซูลินมันจะจำว่าไม่หลั่งละนะคะเพราะฉะนั้นเวลากลางวันหรืออะไรก็แล้วแต่การดื้อของอินซูลินมันก็จะช่วยกันลดลงเรื่อยๆความเสี่ยงเบาหวานก็จะลดลงนะคะสำคัญที่สุดคือน้ำตาลเนี่ยคือยาพิษของ anti aging แปลว่ายิ่งหวานมากยิ่งแก่มากและที่สำคัญเหี่ยวมากด้วยเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงน้ำตาลในทุกอย่างนะคะน้ำตาลในสิ่งที่เรากินชานมไข่มุกน้ำตาลในขนมปังต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะคะ ไม่ค่อยน่ากินแต่ควรกินนะคะ <laughs> แครอทมันฟักทองพวกนี้คือ complex carbohydrate คือคาร์โบไฮเดรตที่ดีสำคัญคือผลไม้หลากหลายสีรวมถึงผักนะคะอันนี้จะทำให้เราได้รับ antioxidant หลากหลายและทำให้ร่างกายเราเป็นด่าง ร่างกายเป็นด่างหมายความว่าเวลาคุณหมอพูดแค่พูดเนี่ยค่ะกรดก็เกิดในร่างกายละสิ่งที่เราต้องทำคือกรดที่มากขึ้นทำให้เซลล์เราแก่มากขึ้นเราต้องสร้างสภาวะแวดล้อมข้างๆให้เขาเป็นด่างสิ่งที่เป็นด่างนะคะคืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่น้ำตาลอืมนะคะน้ำตาลมีความเป็นกรดเติมหนึ่งช้อนเข้ามาก็เติมกรดให้กับร่างกายนะคะอันดับสองคือการที่เราทานอาหารที่มีผักจำนวนที่เยอะนะคะผักเนี่ยจะทำให้ร่างกายเรามีความเป็นด่างมากขึ้นสำคัญคือน้ำนะคะน้ำที่เราทานเลยนะคะเราก็จะเห็นน้ำด่างทั่วไปน้ำแร่ซึ่งคนไทยไม่ค่อยที่จะทานน้ำแร่เท่าไหร่นะคะอันนี้เสริมเพิ่มระหว่างวันก็จะทำให้ร่างกายเรามีความเป็นด่างมากขึ้นสำคัญมากๆคือการที่เราจะทำให้โกรทฮอร์โมนคือฮอร์โมนของวัยหนุ่มสาวเพิ่มขึ้นทำให้แก้มเรานุ่มเหมือนก้นเด็กนะคะ <laughs> เพราะว่าเด็กๆเขามีโกรทฮอร์โมนเยอะนะคะ เราต้องนอนก่อนสี่ทุ่มนะคะสี่ทุ่มถึงตีสองเป็นช่วงเวลาทองของการหลั่งโกรทฮอร์โมนนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่ม นอนในช่วงนี้นะคะ เราใช้เวลาลงวงจร หนึ่ง ชั่วโมงกว่า growth hormone จะมานะคะ ซึ่งในแต่ละคืนเรามีเวลาแค่ สิบห้า นาทีที่ growth hormone จะหลั่งออกมา เพราะฉะนั้นเราต้องหลับลึกจริงๆนะคะ สิบห้า นาทีในแต่ละครั้งนะคะ แบ่งไปสิบ เอ่อ ประมาณ สี่ทุ่มถึงตีสองนะคะ ก็ราวๆประมาณ สี่ ชั่วโมง ถูกไหม หนึ่งชั่วโมงสร้าง growth hormone ได้หนึ่งครั้ง อืม ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสร้างได้นะคะ พอหมดไปแล้วหนึ่งครั้ง สี่ทุ่มยังไม่นอน เรามีเวลาห้าทุ่ม แต่พอห้าทุ่มกว่าจะลงวงจรเที่ยงคืน หนึ่งชั่วโมงเราสร้างได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ตีหนึ่งสร้างได้อีกสิบห้านาทีนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงเวลาเหล่านี้เป็นช่วงเวลาที่เราต้องปรับ ถ้าใครที่ไม่ค่อยนอนตอนกลางคืนนะคะ ต้องระวังด้วย หมอไม่ค่อยเห็นใครที่สร้าง growth hormone ชดเชยได้ในช่วงกลางวันเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีบางคนที่กะดึกทำงานกะดึก แล้วเผอิญมีแค่สองคนนะคะ ที่ตรวจเจอแล้วบอกว่า growth hormone ทดแทนหลับช่วงกลางวันนี้ได้ดีเท่ากลางคืน อืม เท่ากับเด็กอายุเด็กๆเลย สิบเจ็ด เลย แต่น้อยนะ ไม่ใช่ทุกคนทำได้ เพราะฉะนั้นการนอนสำคัญนะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างคือ exercise ที่จะช่วยในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นโคโรนาไวรัสเองก็ตามนะคะ ซึ่งเขามีความเสี่ยงในคนที่เป็นอ้วนเป็นหัวใจนะคะ การออกกำลังกายด้วยการ cardio cardio คือการทำให้หัวใจเต้นนะคะ ในช่วงประมาณโดยเฉลี่ยนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งนะคะ เป็นการทำให้หัวใจเต้นเพื่อที่จะรีดไขมันออก เราก็จะผอมลงนะคะ แต่เราต้องอดทน สามสิบ นาทีนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ อย่าอยู่เฉยๆ แล้วก็ลุกไปนั่ง ห้า นาทีแล้วมาวิ่งใหม่ หมอไม่นับนะคะ เราต้องวิ่งตลอดนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เน้นในในเรื่องของความเร็ว แต่เน้นในเรื่องของความสม่ำเสมอนะคะ อาจจะวิ่งก็ได้ เดินปั่นจักรยาน ว่ายน้ำนะคะ ต่อเนื่องกัน สามสิบ นาทีขึ้นไป